สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกชงโคนะคะ สวยๆนะคะ ง่ายๆเลย มาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้น สี่สิบห้าเซนติเมตรกันก่อนนะคะเราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงเข้ามาแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ แบบนี้นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะอันนี้โป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งนะคะ ทะลุรูที่สามค่ะ แบบนี้ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง แล้วนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมานะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี่ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมานะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่เหรียญทีหลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงมานะ ดึงให้กระชับเข้ามาเลย นี่นะคะ แล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป สอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไป สอดลอดไปค่ะ นี่นะ สอดลอดไปแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ปลายริบบิ้นตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะ เราจะเอามาสอดนะคะ เราจะสอดไปแบบนี้เลย สอดลอดไปแบบนี้นะคะ จับสอดลอดไปค่ะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ด้านกลับด้านมาด้านนี้ นะ แล้วเราก็สอดนะคะ จับบิดมาแบบนี้นะ สอดลอดไปแบบนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปอย่างนี้นะ จับบิดมาแล้วก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ จับ บิดมาแบบนี้ นะ แล้วก็สอดหน้าเส้นของตัวเองแบบนี้ค่ะ ลอดสามเส้นไป แบบนี้เลย ทำแบบนี้ไปทุกเส้นเลยนะคะ จับแบบนี้เลย บิดไปทุกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับบิดสาสอดไป แบบนี้เลย นะคะ เส้นสุดท้ายนะ จับบิดไปนะคะ สอดหน้าเส้นตัวเอง แล้วก็ลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็ได้แบบนี้นะ เราก็จะดึงนะคะ ค่อยๆดึงไล่ไปทีละเส้นนะ ดึงไล่ไปทีละเส้นให้สวยงามนะคะ ให้สวยงามนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้แล้วนะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นตะแคงนะคะ พับมาแบบนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ บิดม้วนลงมาแล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะทุกเส้นเลยค่ะ พับขึ้นไปนะคะ บิดม้วนลงมา สอดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะเราก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็พับกลับขึ้นด้านบนนะ พับแล้วก็ย้อนกลับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่นะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ แล้วก็เปิดเส้นนี้ออกนะคะพับริบบิ้นมาด้านนี้นะ พับมาด้านนี้นะคะบิดม้วนมาแบบนี้ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ แล้วเราก็มาสอดรูนี้นะคะ ข้ามมาหนึ่งเส้นมาสอดรูนี้นี่ค่ะ นี่นะคะนี่นะแล้วก็ดึงมา ดึงลงมาค่ะ นี่ค่ะ พับมานะพับมาแบบนี้ค่ะข้ามหนึ่งเส้นมาบิดม้วนมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นะคะ พับมา บิดม้วนมาแล้วก็สอดลงไปค่ะ นะทำแบบนี้นะคะบิดมาแบบนี้ นะคะพับมานะ บิดม้วนมาแบบนี้ค่ะแล้วก็สอดลงไป พับมาบิดม้วนมา สอดเสร็จรูนี้ค่ะทะลุลงไปด้านล่างนะคะ แบบนี้ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะได้แบบนี้แล้วเราก็พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วนะเสร็จแล้วเราก็พับมาด้านนี้นะคะ พับมาด้านนี้ พับลงมาค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะแบบนี้ นี่นะคะ จับมาพับลงมาค่ะ สอดลงไปนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เราก็ดึงนะคะ กลีบไหนที่ไม่สวยเราก็ดึงลงมาให้สวยงามนะคะ จัดแต่งให้สวยงามนะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เราก็พับกลับขึ้นด้านบนนะคะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ดอกชงโคนะคะ สวยๆง่ายๆนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ